ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะมาโหลดหน้านะครับ125 i LED นะครับ ยางที่ใส่อยู่นี่จะเป็นยางเดิมนะครับ ยางเดิม 70/90 นะครับล้อหน้า 70/90 ล้อหลัง 80/90 คือลูกค้าจะมาเปลี่ยนล้อโล่นะครับวันนี้ นะครับล้อโล่อยู่ในบ้านนะครับ แต่ว่าจะโหลดหน้าก่อนนะครับโหลดหน้าลูกค้าบอกให้โหลดหน้าให้พร้อมนะครับ เพราะว่าหลังโหลดมาแล้วนะครับ หลังโหลดมาแล้ว แต่ว่ายางเป็นยางเดิมนะครับยางเดิม275สามารถโหลดได้นะครับ โหลดได้ขี่ได้นะครับ น้ำหนักเจ้าของรถก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนผู้ใหญ่จักหน่อยนะครับ แต่ว่ารถสามารถขี่ได้ปกตินะครับสำหรับล้อหลังยาง 80/90 ขอบ 17 นะครับใส่ขอโหลดหลังนะครับ ก็สามารถใช้งานปกติครับบ่ขูดบ่ชนนี่หยังนะครับเพราะว่าลูกค้าใส่มาโดนแล้วนะครับใส่มาก็ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ขนาดลูกค้าผู้ใหญ่ๆเพิ่นก็ยังขี่แบบสบายเลยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้จะโหลดหนานะครับ จะโหลดหนาอยู่ประมาณ1 นิ้วครึ่งนะครับ โหลดหนานิ้วครึ่งนะครับสำหรับยางเดิมนะครับ 70/90 นะครับ 70/90 17 นะครับก็ มาลองเบิ่งนำกัน125 i LED นะครับจะโหลดได้เตี้ยประมาณใดนะครับสำหรับ ยาง 70/90 นะครับยางเดิมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวถอดเลยนะครับถอดเฮ็ดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ ใส่ล้อโล่ให้เพื่อนนำนะครับ โอเคครับเริ่มเลยครับ ครับอันนี้ก็เป็นระยะที่จะโหลดนะครับ ตรงนี้จะเป็นนิ้วหนึ่งนะครับ นิ้วหนึ่งนิ้วครึ่ง2นิ้ว นะครับ แต่ว่าขั้นนี้ผมจะโหลดให้เพิ่นแค่นิ้วครึ่งนะครับ จะโหลดแค่นิ้วครึ่งก็ รอเบิ่งนะครับ ว่ามันจะโหลดได้บ่นะครับ ก็ใส่ยาง250นะครับยาง250 70/90นะครับ ก็รอเบิ่งนำกันนะครับ ครับนี่นะครับก็โหลดอยู่นิ้วครึ่งนะครับ 1.5 นิ้วนะครับ1 นิ้วครึ่งพอดีนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอมาเบิ่งตอนตัดบังโคลนแล้วก็ ใส่ล้อนะครับ เวลาเขาใส่ล้อเข้าไป มันจะชนบ่กระแทกบ่นะครับก็ รอเบิ่งนำกันนะครับสำหรับ โหลด 1.5 นิ้วใส่ล้อเดิมยางเดิมนะครับ ครับก็สำหรับการโหลดนะครับ นิ้วครึ่งก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เกือบชนนะครับเหลืออีกประมาณเส้นหนึ่งจะชนโค้งนะครับสำหรับ125นะครับเนี่ยมันจะมีโค้งนะครับ โค้งอยู่ด้านบน นะครับก็เหลืออยู่ประมาณเส้นหนึ่งนะครับ จะชนนะครับ ถ้าโหลดก็โหลดได้อีกแค่ เส้นนะครับมาถึงเส้นเลยนะครับนี่ นะครับโหลดได้ประมาณนี้นะครับก็ อีกได้อยู่ประมาณ5 มิลเกือบเส้นนะครับ5 มิล6 มิลเกือบเส้นพอละ กับถ้าจะโหลดนะครับก็ แต่ว่าโหลดแค่ 1.5 นิ้วก็พอดีแล้วนะครับ มาสิพามาใส่นี่ ยางเดิมนะครับ ยางเดิมนะครับ 70/90 นะครับ รอเบิ่งว่ามันจะโหลดได้บ่ นะครับโอเคครับเดี๋ยวปาดบังโคลนนะครับ เราจะได้ตัดบังโคลนมาใส่ นะครับ ครับตัดบังโคลนมาใส่ให้มันแล้วนะครับ มารอเบิ่งนำกันติดตามเบิ่งนำกันนะครับ ครับตอนนี้บังโคลนก็ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปกับประกอบใส่เลยนะครับประกอบใส่เลย ครับต่อไปประกอบล้อเลยนะครับกะบังโคลนก็ตัดใส่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปประกอบล้อใส่เลยนะครับมาเบิ่งว่ามันจะชนล้อบ่นะครับล้อมันจะชนบังโคลนบ่นะครับหรือว่าใส่งานปกตินะครับ ครับตอนนี้ก็โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกอบยางเสร็จเรียบร้อย สรุปนะครับก็โหลดได้นะครับบ่ชนยางนะครับ บ่ชนยางนะครับโหลดนิ้วครึ่งนะครับล้อกับบังโคลนบ่ชนกันนะครับใช้งานได้ปกติเลย แต่ว่า โช้คอ่อนนะครับ โช้คอ่อนตอนนี้นิ้วครึ่งนี่กระแทกนะครับ น่าจะต้องถ้าจะโหลดก็คือต้องเพิ่มน้ำมันจักหน่อยนะครับ เพิ่มน้ำมันให้มันแข็งนะครับ เพิ่มน้ำมันให้มันแข็งจักหน่อย นะครับก็จะใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แต่ว่าจังใดก็คือโหลดนิ้วครึ่งได้นะครับโหลดนิ้วครึ่งได้ล้อกับบางชนบ่บางคนบ่ชนกันนะครับ บางคนกับล้อบ่ชนกันกับยางนะครับ สามารถโหลดนิ้วครึ่งได้นะครับสำหรับ125ตัว LED หนวดตัวนี้นะครับ โหลดได้เลยนะครับ ครับสำหรับคนที่ อยากโหลดที่ยังบ่ทันรู้ว่าโหลดได้โหลดบ่ได้ก็เบิ่งคลิปนี้นะครับก็ มากก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเพื่อหมู่เพื่อพวกเขาเห็นเขาอยากโหลดนำนะครับ จะเฮ็ดตามนะครับก็คือสามารถใส่ได้นะครับยาง 70/90 นะครับโหลด 1.5 นิ้วได้นะครับสำหรับตัว125 LED นะครับ ตัวใหม่นะครับใช้งานได้ปกตินะครับบ่มีปัญหาแต่ว่า โช้คอาจจะนิ่มนะครับ หรือว่าเป็นที่บางคันก็บ่รู้แต่ว่าคันนี้นิ่มนะครับขึ้นนั่งนี่กระแทกเลยนะครับ ก็เพิ่มน้ำมันเอานะครับ เพิ่มน้ำมันจักประมาณฝาหนึ่งนะครับฝาหนึ่งก็น่าจะได้แล้วนะครับ หรือว่า บ่ซั้นก็โหลดแค่นิ้วเดียวนะครับ นิ้วเดียวมันก็สูงน้อยนึงนะครับ แต่ว่าอันนี้พอดีนะครับโหลด 1.5 นิ้วนี่พอดีเลยนะครับ โอเคครับ ถ้ามักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ เดี๋ยวจังไดเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ